สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันทาวรแก้วหลวงคำแล้วก็ทักทายไปอย่างทุกที่ทุกทางที่คลิปของผมจะไปถึงนะครับ Audacity ก็ได้เดินทางมาถึงบทที่ 14 แล้วนะครับ บทนี้จะมาพาเพื่อนๆไป รู้จักกับ Fade in Fade out นะครับ แล้วก็จะเป็นบทส่งท้ายสำหรับ Audacity ของผมแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็จะแนะนำฟังก์ชันที่จำเป็นที่ต้องใช้เท่านั้นนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นยังมีเยอะไหมก็ยังมีอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็แนะนำเท่าที่จำเป็นดีกว่าครับ มีอะไรก็ค่อยไปคอมเมนต์ถามกันในใต้คลิปของผม หรือเจอผมที่ไหนก็สามารถสอบถามได้เท่าที่มีโอกาสนะครับ เอาละพร้อมกันแล้วเราก็ไปกันเลยนะครับ ผมก็อยู่ใน Audacity เรียบร้อยแล้ว
เพลงประกอบคลิปไม่
แล้วก็ add ไฟล์เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Fade in คืออะไร Fade in ก็คือดนตรีจะค่อยๆเบา จนถึงดังที่สุดนะครับ Fade out ก็คือดนตรีจะดังแล้วก็เบาลงไป เหมือนกับเพลงยุค 90 สมัยก่อน ก็จะได้ยินหลายๆเพลงนะครับที่ดังแล้วก็เบาเบาเบาลงตอนท้ายนะครับ เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ เริ่มต้น Fade in ก่อนนะครับ ผมขอกดปุ่ม Home ก่อนที่เราจะทำอะไรกับแท็กนี้กด Insert Tab ฟังดูนะครับ
เพลงประกอบคลิปไม่ติดลิขสิทธิ์2เราโฟกัส
แสดงว่าเขายังไม่ได้ select นะครับ ต้อง Enter ให้เขา select
เพลงประกอบคลิปไม่ติดลิขสิทธิ์2 selected เรา
เมื่อ select แล้วกดปุ่ม Home ไปยังต้นไฟล์นะครับ ให้เราฟังมาจนถึงที่เราต้องการว่าจะ fade in มาถึงจุดนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมกด Space Bar ก่อน ผมจะทำ Fade in ตั้งแต่ต้นจนมาถึงจุดนี้ ผมก็กด Shift Home นะครับ แล้วให้กด Alternate C
F slash remove plugins
จะเลื่อนลูกศรขึ้นลงหรือกดตัว F Freelance ก็ได้นะครับ หาคำว่า Fade in นะครับ
Fade in F
เจอแล้วนะครับ เมื่อเจอแล้ว Enter เลย
เพลงประกอบคลิปไม่ติดลิขสิทธิ์2แพ็ควิวเทเบิลเพลงประกอบ
กดปุ่ม Home แล้วฟังดูครับ ก็จะค่อยๆเบาจนถึงดังที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมขอยกเลิก undo ไปก่อน
Undo เพลงประกอบคลิปไม่ติดลิขสิทธิ์2 selected เรา
ทีนี้ Fade out ทำยังไง Fade out ผมกดปุ่ม Home ขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ Space Bar ฟังก่อน ผมจะทำเริ่มจากตรงนี้ไปให้เป็น Fade out นะครับ ก็ค่อยๆเบาลงนะครับ ผมกด Shift N นะครับ แล้วกด Alternate C
S remove in
กดตัว F freelance เช่นเดียวกันนะครับ
Fade in F
อันนี้เราเข้าไปแล้วเราไม่เอา เรากด F ไปต่อ
Fade out F
Fade out เมื่อเจอแล้ว Enter เลยครับ
เพลงประกอบคลิปไม่ติดลิขสิทธิ์2แพ็ควิวเพลงเพลงประกอบคลิปไม่ติดลิขสิทธิ์
แล้วกดปุ่ม Home Space Bar ฟังดูครับ จะเห็นว่าเขาเบาลงเบาลงเบาลงนะครับ อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไปปรับใช้ สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่า Audacity ที่ผมแนะนำไป จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ หรือเจอผมที่ไหนถามที่นั่นอย่างที่กล่าวไปนะครับสำหรับบทเรียน Audacity ชุดนี้ผมก็ต้องลาไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้า โชคดีมีความสุขทุกๆท่านใช้ไอทีอย่างสร้างสรรค์ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและคนรอบข้างนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ